บทพิเศษที่ 6 ตั้งแคมป์กับแวร์วูฟ ไปเที่ยวกางเต็นท์ สืบเนื่องจากเรื่องน้ำหนักตัวของเจ้าแก้ว คุณคลานผู้ถือคติว่าเอาอยู่ทั้งโลก แวร์วูฟปล่อยไป การออกกำลังกายของเจ้าบางแก้วน้ำหนักเกิน ตกเป็นความรับผิดชอบของนายดอม ส่วนตัวเขาเองมีหน้าที่ปลอบใจ บีบ นวด คอยดูแลหลังพระอาทิตย์ตกดิน อาหารคลีนที่ไหนว่าอร่อย คุณคานเสาะหามาให้ ผ่านมาเดือนกว่า น้ำหนักเจ้าแก้วเริ่มลดลง ห่างจากเกณฑ์มาตรฐานในสายพันธุ์อยู่นิดเดียว ถ้าถามรสนิยมของคุณคาน บอกเลยว่า ชอบตอนนี้มาก มีน้ำมีนวล ใครเห็นคงรู้ว่าเขาเลี้ยงดีขนาดไหน แต่ที่แย่หน่อยคือ เจ้าแก้วบ่นเหนื่อย หมดแรง ปวดหลัง ปวดเอว มาเฟียหน้านิ่งรับมือเด็กงอแงที่ร้องจะกินร้านที่เห็นในรีวิว ด้วยกลวิธีทั้งขู่ทั้งปลอบ แต่ที่ได้ผลสุดคือเอาเรื่องเที่ยวเข้าล่อ แก้วเก่งมากๆ อดทนออกกำลังกาย อาทิตย์หน้าเคลียร์งานแล้ว คุณพาไปเที่ยวดีไหม คาลูบผมสีดำสนิทของคนที่นอนหนุนตัก ดี แก้วยิ้มแฉ่ง เรื่องเที่ยวขอให้บอก แก้วอยากไปประเทศไหน แก้วเห็นยูทูบเบอร์หลายคนไปปีนเขา กางเต็นท์ ทำกิจกรรมกลางแจ้ง น่าสนุกมากเลย เราไปตั้งแคมป์กางเต็นท์เดินป่ากันดีกว่า ถือเป็นการออกกำลังกายไปในตัว แบกเป้หนักๆ เดินลุยๆ ตามใจเธอเลย แน่นอนว่าทาสแวร์วูฟไม่ขัด เจ้าแก้วเอามือตบอกปุปุ ออกปากว่าจะจัดการทั้งหมดเอง ไม่ทันจบคำ เว็บไซต์สารพัดอุปกรณ์เดินป่าก็เด้งรัวๆบนหน้าจอแท็บเล็ตประจำตัว กดกด จิ้มจิ้ม สั่งของที่จำเป็นอย่างรวดเร็ว ในวงเล็บ มั้ง มาเฟียหน้านิ่งมองรอยยิ้มสดใสและแก้มเต่งๆ อยากเอาดอกับแก้วมากเลย เผลอแป๊บเดียวคุณคานจอดรถขับเคลื่อนสี่ล้อณบริเวณจอดรถของอุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่ง มากันแค่หนึ่งคน หนึ่งหมาบางแก้ว เป็นทริปง่ายๆ ในวงเล็บ อะแฮม ผมเลขาครับ ขอแทรกนิดนึง ผมไม่ได้ไปเที่ยวด้วยครับ แต่งานเบื้องหลังนี้อย่าให้พูด นายจัดการสั่งปิดพื้นที่ภูเขาไปครึ่งลูก ลานกางเต็นท์นี่คือเคลียร์หมด จ่ายแบบเหมาห้ามใครเข้าพัก บริจาคเงินให้ทางอุทยาน แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ออกนอกพื้นที่ที่คุณคานจะพาเจ้าแก้วไปตั้งแคมป์ในรัศมี 10 กิโลเมตร หน่วยรักษาความปลอดภัยของเราคุมพื้นที่อยู่โดยรอบ เฮลิคอปเตอร์ standby ในกรณีฉุกเฉิน ครับ ง่ายๆ คุณคานนายผม เป็นคนง่ายๆ ห้อง ห้อง เจ้าแก้วกระโดดลงจากรถ หูตั้ง หางกระดิก ตื่นเต้นที่ได้เที่ยว ตอนนี้เป็นเวลาเช้า อากาศกำลังสบายสดชื่นมากเลย แก้วหันไปเห่าให้คุณคานที่ขับรถตั้งแต่ตี 4เปิดท้ายเพื่อขนอุปกรณ์สำหรับเดินป่าและตั้งแคมป์ทั้งหลายทั้งปวง ตอนสั่งซื้อของ ตอนแพ็ค แก้วจัดเต็ม แต่น้องลืมคิดไงว่าตอนเดินขึ้นเขานี่มีคนแบกคนเดียว หมาบางแก้วสะพายเป้หนัก10 กิโลกรัม หิ้วเก้าอี้สนาม แบกที่นอนลมไม่ได้นะลูก คนรับบทหนักจริง แบกทุกอย่างคือใครล่ะ เจ้าของหมาไง เส้นทางขึ้นเขาแค่10 กว่ากิโลเมตรเอง งีดถ้าอยู่ในร่างมนุษย์เจ้าแก้วคงหัวเราะแห่ๆ เอามือวางหลังศีรษะ ก้มหัวปลกๆขอโทษ แต่ตอนนี้อยู่ในร่างบางแก้ว เลยได้แค่ส่งเสียงในคอ ส่งสายตาหมาขอโทษ กระดิกหางรัวๆให้กำลังใจคุณเขา เราข้ามเรื่องโหดร้ายที่มาเฟียหน้านิ่งได้รับ ตัดฉับมาตอนที่ set up แคมป์ outdoor ที่เรียบร้อยแล้วกันดีกว่า เขียนบรรยายไปก็คงไม่มีใครสงสารคุณคาน เป็นพระเอกเสียเปล่า ด้อมแฟนคลับพี่ดอมรอหยุมหัวเพียบ สุดยอด สุดยอด แก้วที่เพิ่งกลายร่างเป็นคนยืนมองน้ำตกใหญ่ๆเบื้องหน้า แสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ที่เพิ่งลับขอบฟ้าย้อมทิวเขาและน้ำเบื้องหน้าเป็นสีส้มสด สวยจนแก้วอ้าปากค้าง ยืนยืดแขนยืดขา สูดหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าเต็มปอด หนาวไหม ร่างสูงห่มร่างเปลือยเปล่าด้วยผ้าผืนนุ่ม แล้วกอดเอวจากด้านหลังค้ำคางกับเรือนผมสีดำ ไม่หนาวเลย อากาศดีมากๆ บรรยากาศโรแมนติกสุดๆ คุณคานสุดยอด แบกของ ปีนเขา กางเต็นท์ ตั้งแคมป์ ตอน3 กิโลเมตรสุดท้าย แก้วเหนื่อยเป็นหมาหอบเลย คุณคานเก่งที่สุด เสียงแจ๋วๆชมไม่หยุด คานที่กอดคนตัวเล็กยืดอกอย่างภูมิใจ ไม่อยากเสียฟอร์มว่าเหนื่อยจนขาล้า ต้องเอาเจ้าแก้วค้ำไว้กันล้ม โรเสียงหมาหอนดังมาจากป่าด้านหลัง ทำให้ทั้งสองคนรีบหันไปมอง เสียงหอนดังขึ้นอีก2 ครั้งติดๆ แต่ไม่เห็นตัวเจ้าของเสียง คุณ หมาหอน เจ้าแก้วหน้าซีดขยับตัวเข้าเกาะคุณคานแน่น ใช่ werewolf ไหม คานขมวดคิ้ว เขาอาจจะชะล่าใจเกินไปที่ไม่พกอาวุธมาด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ หมาบ้านธรรมดา คงเป็นหมาที่เจ้าหน้าที่อุทยานเลี้ยงไว้ แต่โบราณเขาว่า หมาหอนเพราะมันเห็นผี แก้วต้องรีบใส่เสื้อผ้าแล้วแหละ หืม เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางอาจจะไม่ชอบที่แก้วร่อนจ้อน เมื่อกี้เลยส่งสัญญาณมาเตือน ล่อนจ้อน คานแก้คำ ร่างขาวเพ่นแผลวเข้าเต็นท์ คลุกคลักคลุกคลักพักเดียวก็ออกมายืนยิ้มในชุดกางเกงขายาว เสื้อเชิ้ตสีน้ำตาลแขนสั้น มีผ้าพันคอแบบลูกเสือสีแดง และรองเท้าเดินป่าที่สะอาดเอี่ยม น้องเตรียมอาหารดีกว่า แก้วถกแขนเสื้อทิพย์ถูไม้ถูมือ แก้วเตรียมอะไรมา ตาคมมองอาหารตรงหน้าที่ดูยังไงก็เหมือนเนื้ออกไก่ดิบ น้องอยากกินไก่ เอาแบบสดๆ เนื้ออกนี่ลีนไม่อ้วน โอ๊ะ เอาลงไปกิน ในน้ำได้ไหม จะกินไก่สดๆ เอาลงไปกินในน้ำ นี่แวร์วูฟหรือชาละวัน คานใช้นิ้วยาวคลึงขมับ คล้ายเหนื่อยใจนิดหน่อย แอบหนาว น้องจามเลย น้องหมายถึงทำลงไปกินกันใกล้ๆน้ำตก คงกินไม่ได้แล้ว เพราะเธอไม่ได้เอาเนื้อใส่กระติกน้ำแข็งหรือกระเป๋าเก็บความเย็น เดินมาทั้งวันไม่ควรทานแล้ว แก้วมองอกไก่ดิบ เงยหน้ามองคุณคานด้วยดวงตาแสดงความนับถือ ร่างบางทรุดตัวลงคุกเข่า เอาหัวโขกพื้นดิน3 ครั้ง ท่านอาจารย์ โปรดรับข้าเป็นศิษย์ ท่านช่างรอบรู้ทุกเรื่อง ข้าน้อยมิอาจจะคาดเดาเรื่องนี้ได้เลย หากท่านไม่รับข้าเป็นศิษย์ ข้าจะคุกเข่าเยี่ยงนี้ ไม่มีวันลุก กริบ ยึดแท็บเล็ตหรือตั้งค่าสกรีนสิ่งที่เจ้าแก้วดูได้ไหม พักหลังอินกับซีรีส์จากจีนมากไป จริงด้วย แก้วซื้ออาหารอย่างอื่นไว้ด้วย หลุดโหมดนิยายกำลังภายในในพริบตา และไอเทมที่สำคัญที่สุด แก้วก็ไม่ลืมนะ สงสัยใช่ไหมล่ะว่าคืออะไร คุณคานไง เอาไว้กอดกันหนาว หนูแก้ว คานยิ้มเอ็นดู โครก เสียงท้องร้องของแก้วตัดผ่านความเงียบ รอยยิ้มเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะดังลั่น หนูแก้ว มือใหญ่ช้อนใต้รักแร้คนที่คุกเข่าไม่เลิก เขาวางเด็กเล็กบนเก้าอี้สนาม ก่อนจะรื้อๆค้นๆกระเป๋าเป้หนัก10 กิโลกรัมเพื่อหาของกิน โชคยังดีที่เจ้าแก้วสั่งซื้ออาหารแห้งแบบซองสำหรับเดินป่าไว้หลายชนิด คุณเขาจึงจุดไฟต้มน้ำ ฉีกซอง เทน้ำเดือดลงไป รอสักพักก็ได้อาหารที่อร่อยกว่าที่คิด หลังมื้ออาหาร เจ้าแก้วจัดการปั๊มที่นอนแบบเป่าลม เอาผ้าห่มมาปูแล้วตบปุปุให้คุณเขานั่งข้างกัน เสียงน้ำตกไหลรินอยู่เบื้องหน้า เสียงของป่าดังอยู่เบื้องหลัง จักจั่นเรไรสีปีกเป็นทำนองขับกล่อม น้องมีความสุขมากเลย แก้วหลับตาพริม เอนพิงคุณคานไว้ทั้งตัว ตาคมก้มมองเด็กน้อย แสงจากกองไฟทำให้เกิดแสงเงาพิเศษ เจ้าแก้วดูผ่อนคลายและอารมณ์ดีมากจริงๆ ริมฝีปากบางกดจูบขมับ ในขณะที่มือโอบเอวบางชิดตัว เนื้อนิ่มๆตรงท้องน้อยช่างจับเพลินมือ ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวลอยเด่นบนท้องฟ้า อากาศเริ่มเย็นลงจนคุณคานคิดว่า ควรหากิจกรรมเพิ่มความอบอุ่นได้แล้ว เจ้าแก้วเองก็ดูเคลิบเคลิ้ม ร่างเพียวเงยหน้าขึ้นประกบจูบ เอนตัวลงนอนตามการชักนำ แต่ทันใดนั้นเอง เสียงกิ่งไม้ไหวจากที่ไกลๆ ฟังเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนที่มาจากเชิงป่าอีกด้าน คานดึงแก้วมาไว้ข้างหลัง มือคว้ากิ่งไม้ใกล้ตัวในท่าเตรียมพร้อม กวางตัวใหญ่ตัวหนึ่งเดินลงไปที่เชิงน้ำตกเพื่อดื่มน้ำ เหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์เลย แก้วกระซิบ ตาสีน้ำตาลแวววาว แก้วว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเขาไม่อยากให้แก้วแก้ผ้าจริงๆด้วยแหละ แก้วยิ้มตาหยีหลังจากมองตามกวางที่เดินออกจากซีนไป คานสบถในใจ เรื่องนี้ใครเป็นคนปล่อยคิว หลายทีแล้วนะ หมาหอน ไก่สด นิยายจีน แล้วไอ้กวางนี่อีก มันอ่านบทก่อนมาเข้าเรื่องไหม คัดเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นพ่อจะสั่งคัดเอง